ใจที่น้ำไหลออกตา ไอ้ช่างมันเถอะอะไรที่เกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้ท้าใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
เดี๋ยวพวกเราสองสาวรูเบลอแล้วกันเนาะช่วงนี้
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยละ ชัยภูมิบ้านนาถิ่นเดินได้บ่ได้ไหมจะนอนก็คือนอนฝันฉันนี่ยังอาวรณ์ก็หลับก่อนนอนสักยังเอาหัวใจไม่หักคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง
ดุมเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไปวันแกลงอยู่บ้านนาป่าดอนยังฟังแวงบ่ได้แกล้งพี่พายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้เบาเก่าอายุคงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวโลกคนเหนียวยังแปลใจตัวเอง
ไอ้สูงไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อง
โอ้สุดยอดเลยนะคะแดนเซอร์เราวันนี้
จัดรายการเปิดเพลง
สีหน้าฟินมากเลย
เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไทย ขอมาเสียงเพลงของแม่ต้องลุยลาย
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านแล้วนะทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีจะได้จะวางใจหยุดมัน ไม่มีจะได้จะวางใจหยุดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุย ลาย
ไอ้สูงไอ้ใจคิดถึงไอ้น้องเอวบางอาหาของไอ้และฟังมาจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไทย นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไทย
อยากจะกลับบ้านนะทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีจะได้จะวางใจหยุดมัน ไม่มีจะได้จะวางใจหยุดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจาน ต่อจากพวกเราสักบทเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะช่วงนี้
ได้มาเป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงผมแฟนแหวไฟสลัวมัว คืนเดือนแรมอาราอาแรมอยู่บนโต๊ะเต้นรำแล้วเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ
ของเราบัดของสังขายปากผู้จะขออย่ามาหลับไหลเดียวพอได้อย่ามาไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะคู่ขาเต้นระบง
มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอไม่และพ่อเฝ้ารอใจบุญนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นมา
กฐินพระป่าทางลานวัดงานเลยโยมาแอลมาฮอกมาเต้นเอาฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยคอบังคงนวดอนงสัมชารำวงมันพอจนเหงื่อไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนวัดไรชาวนาชาวไร่ไม่สนใจในงานบุญ
ท้องฟ้าสว่างยังว่ารุ่นโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามกลับมาราที เปลี่ยนเวียนไปรักน่าใจไม่ทีร้อยวันพันปีรักไม่ตรีอยู่เสมอ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่มือกราบบอกมืออำลา
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งให้กับพวกเราทีมงานนกกระสามิวสิกครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวช่วงนี้อนุญาตตัดเข้าสู่ช่วงพิธีการทางด้านหน้าเวทีครับ
อีกครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็นะครับกราบสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทุกท่านวันนี้เดินทางมาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เข้าสู่ช่วงพิธีการทางด้านผมอยากเห็นหน้าคู่บ่าวสาวหรือยังครับ อยากเห็นยังไหมครับอยากเห็นไหมครับ อยากเห็นคู่บ่าวสาวไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เข้าสู่ช่วงพิธีการครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญคู่บ่าวสาว
เธอคนที่สองอยู่ตรงนี้ มีกันและกันมาแค่ไหน ไม่เพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอ ฉันเตือนใจไม่ว่าจะไกลสัก
มาร่วมเก็บภาพนะครับ กับวันแห่งความสุขในวันนี้นะครับกับงานอะไรนะครับบนเวทีวันนี้สำหรับทางด้านแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสำหรับท่านแรกนะครับขออนุญาตขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่บรรเจิด สุขใสครับผมขึ้นมาคล้องพวงมาลัยให้สำหรับคู่บ่าวสาวครับเรียนเชิญครับ เสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านแรกนะครับผู้ใหญ่บรรเจิดสุขใสนะครับผมลำดับต่อไปนะครับ เสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับผ่านไปครับสำหรับทางด้านผู้ใหญ่สมนึกปานจันทร์นะครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตขอกราบ ผ่านไปนะครับสำหรับท่านอบตสมปอง เสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งนะครับผ่านไปนะครับสำหรับท่านอบตพรพิรมนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตขอกราบเรียน นะครับสำหรับท่านนายกสำเริงนะครับเดี๋ยวอนุญาตนะครับ โอเคนะครับ เสียง พร้อมกล่าวให้โอวาทกับ
โรจน์ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขวัญใจพี่น้องประชาชน จังหวัดสมุทรปราการ เพราะท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีเป็นสสจังหวัดสมุทรปราการที่ได้รับมันจะเห็นตามกำแพงต่างๆเห็นหน้าผม เดินทางไปทางไหนเห็นตึกห้าสีนั่นก็คือโครงการของกิตตินคร สมัยก่อนมายังไม่เจริญ นายกสำเริงผมบอกเอาอตมาตั้งตรงนี้ท่านที่มาอยู่หน้าที่แห่งนี้ผมเชื่อครับว่าทั้งนายทั้งนายกทั้งทั้งผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ว่าท่านจะอยู่แพรกษาใหม่อยู่เทพารักษ์ก็มาพัฒนาให้กับชุมชนแห่งนี้เป็นครอบครัวครอบครัวเดียวกัน ผมเองนั้นทำงาน อยู่ในฐานะประธานบริหารกิตตินคร กบนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ร่วมงาน ในโครงการกิตตินครของผม ฟังว่านุ้ยตอนนี้นั้นก็ทำให้อยู่กับเซ็นทรัล ผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่า คู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นั้น มีความเจริญเติบโตในชีวิตคู่นั้น ที่แน่นอน เพราะวันนี้นั้นผมถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่ง ท่านจะเห็นเป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นชายหนุ่มที่ดูแลรับผิดชอบนุ้ยได้แน่นอนก็อยากจะฝากบอกคุณแม่ของนุ้ยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วง คนนี้สามารถดูแลลูกสาวได้ตบมือให้อากบผมหน่อยนะครับ ไม่ใช่อะไรถ้าเกิดถ้าเกิดกบไม่ดีเนี่ยทุกคนก็จะมาด่าผมได้ วันนี้การันตีไว้ให้เพราะว่ากบถือท่านเห็นแบบเดียวกับผมหรือไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสาว วันนี้นั้นทั้งหล่อและสวยเท่าเทียมกัน ถ้าเห็นดีอย่างผมด้วยตบมือให้หน่อยคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ แล้วก็อยากจะขออนุญาตฝาก ฝากท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับว่า ดังนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทั้งสองคนนั้นมีจิตที่จะไปกระทำให้กับท่านหรือขอความอนุเคราะห์ท่านนั้นเราก็เป็นคนหนึ่งที่จะช่วยเขาได้ แล้วผมไม่ต้องให้อวยพรเยอะหรอกครับเพราะผมเชื่อว่ากบเองมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นต้นแบบพร้อมทั้ง คุณงามความดีที่ครอบครัวทั้งสองครอบครัวนั้นได้กระทำ จงส่งผลให้กบและนุ้ยซึ่งเป็นบ่าวสาวของเราในวันนี้นั้นจงมีชีวิตครองคู่ที่สมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขไปตลอดครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งนะครับ
ว่าอย่างที่เมื่อกี้ท่าน กิติได้พูดไว้ครับวันนี้เลิกดีมากครับ ตอนเช้าก็ไปงานแต่งงานมาห้างาน นะครับเดี๋ยวผมยังต้องไปอีกสองงาน นะครับนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ครับในฐานะที่ ผมเองก็ อายุมากแล้วนะครับสามสิบกว่าแล้ว หัวเราะ นะครับก็อยากจะให้ข้อ แนะนำในการครองเรือนจำง่ายๆสี่อออ่าง อแรกครับต้องอดทน เวลาเราทำงานอะไรก็แล้ว จากนั้น ทำอะไรต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา จะทำเหมือนตอนที่เราเป็นโสดเนี่ยอะไรนิดหน่อยงอนบ้างอะไรบ้างไม่ได้แล้ว นะซึ่งกันและกัน นะครับถ้าทำได้แบบนี้ครับครอบครัวก็มีความสุข ครอบครัวมีความสุขทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะโดนมันให้ หลานทั้งสองนะครับคู่บ่าวสาวคู่นี้ประสบแต่ความสุขในชีวิตสมรส ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จขอให้มีบุตรที่มีคุณภาพนะครับแล้วทั้งคู่ไว้ทั้งคู่นั้นรักกันชั่วนิรันดรครับ ขอบคุณครับ
ครับ เอ่อถ้ามีงานเลี้ยงบกพร่องการใดขออภัยท่านทั้งหลายไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าถ้า ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผมปลื้มตันใจมากนะครับขอบคุณมากครับ
เรียนเชิญทางด้านคุณแม่คุณแม่คุณแม่
ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มาในงานในงานมงคลสมรสลูกสองคนในวันนี้ กราบขอบพระคุณค่ะ
ผ่านไปนะครับสำหรับครอบครัวของนะครับทางด้านเจ้าบ่าวนะครับเดี๋ยวฟังทางด้านเจ้าสาวบ้าง